สาเหตุเลิกเนเงิน เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นตอบแล้ว สาเหตุเลิกเนเงิน หลังจากเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ออกมาเผยว่าได้เลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มเนเงิน เจตลินศรีสัง ทั้งที่ฝ่ายชายคุกเข่าขอแต่งงานได้เพียงสองเดือนเท่านั้น ทำเอาหลายคนจับจ้องว่าทั้งคู่เลิกลากันเพราะอะไร โดยมีชื่อของยิวฉัตรมงคล หรือมุชินยิวตำรวจหนุ่มพระเอก เอ็ม วี ของเจนนี่มาเกี่ยวข้อง ล่าสุดเจนนี่และน้องสาวลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้ทำคลิปเจนนี่ลิลลี่ทำคลิป คิว แอนด์ เอ อีกครั้ง โดยทั้งคู่ได้ให้เหล่า เอฟ ซี เข้ามาตั้งคำถามทิ้งไว้ และจะเลือก ยี่สิบ คำถามที่มียอดไลค์เยอะที่สุดมาตอบ ซึ่งทั้งคู่ก็ทำตามสัญญา และตอบคำถามที่หลายคนสงสัย โดยมีแฟนคลับคนหนึ่งได้ตั้งคำถามถึงสาเหตุของการเลิกลากันของเจนนี่ และอดีตแฟนหนุ่มว่าสรุปพี่เจนนี่เลิกกับพี่เนเงินเพราะมือที่สามใช่ไหมครับ โดยเจนนี่ได้ตอบว่าเจนนี่คบกับเนเงินมาสี่ปีกว่า ซึ่งมันไม่มีผลเลย ที่คนที่เพิ่งเข้ามาวันสองวัน หรือใครที่เข้ามาจีบ จะมาทำให้เราสองคนเลิกกัน ถามว่าตอนที่คบกับเนเงินมีคนมาจีบเยอะไหม ก็มีบ้าง มีอยู่เรื่อยๆ แต่ไม่เคยสนใจใครเลย เพราะมีเนเงินอยู่แล้ว แต่ที่เราเลิกกันมีแค่เจนกับเนที่รู้ว่ามันเป็นเหตุผลส่วนตัว ที่เราพยายามปรับกันหลายครั้งแล้ว แต่เราก็ปรับกันไม่ได้ ให้กันไม่ได้ เราก็เลยเลือกที่จะเดินออกมา ถ้าสมมติว่าไม่แยกกันวันนี้ แต่งงานกันไปแล้วต้องแยกกัน เจนนี่มองว่ามันสายเกินไป ซึ่งบอกตรงนี้เลยว่า ไม่ได้เลิกกันเพราะมือที่สาม เพราะถ้าจะเลิกกันเพราะมือที่สาม บอกเลยว่าเลิกรักกันมาตั้งแต่ปีแรกแล้ว ไม่ใช่แน่นอนค่ะ อย่างไรก็ตาม เจนนี่ได้ตอบแล้วว่าเลิกกันเพราะเหตุผลส่วนตัว ไม่ได้มีมือที่สามแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีทครับ